ไป ไปได้ละ
ปี้ น้ำมันเหลือ 3 ขีด แวะ
3 ขีด เดี๋ยวต้องแวะเติมเนอะ ไป อีนี่มีโครงการคนละครึ่ง
มีแล้ว
อีนี่มีโครงการคนละครึ่ง อีเด่น
มีแล้ว
ปี้ก็โครงการคนละครึ่ง เดี๋ยวจะเติมน้ำมัน 600
หารกั๋นนะกะ
มึงเอามา 300 โอเดส 300 อีเด่นนภา 300 อ่ะ เอามาเลย จะไปละ
300 ไป เดี๋ยว เดี๋ยว ไปแล้ว หยุด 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 เดี๋ยว เปิ้น ปี้ก่อน
นี่หยัง
ก็โครงการคนละครึ่ง อันเปิ้นบอก
คนละครึ่ง อ่ะ
น้องจ่ายเงินสดหื้อปี้เลย 200 อ่ะ 200 200 200
ครึ่งหนึ่งของ 600 คือเต้าใด
ครึ่งหนึ่งของ 600 กับ 300
อ่ะ มึงเอามา 300 ไปปาก ครึ่งหนึ่งของ 600 คือเต้าใด
300
มึงเอามา 300 มา ไปปาก
บ่ถูกก้า
จะเติมน้ำมันเต้าใดก่อ
600
เดี๋ยว
600 อีปี้ 300
ปี้ 300
ไม่เลิก ไม่แค่ 300 เนาะ อ่ะ ก็คนละครึ่ง คนละ 150
ว่าไปถูก อีเด่นมึงอู้บ่ถูก 150 ตี้ไหน กับปี้สาว 2,200 ปี้ 200 อีเด่น 200 รวมกั๋นเป๋น 600 ของกูคิดถูกตี้สุด
มัน อ่ะ กูจ่าย บ่ใจ้ บ่ใจ้ คนละครึ่ง ครึ่งหนึ่งของ 600 คือ
300
อ่ะ 300 ก็มึงเอามา 300 มึงเอามา 300 จบ ปิ๊กไป
ปี้สาว 2,000 อ่ะ 600 มันก่อ 600 ปี้สาว 2,000 300 สองคนนี่คนละเกิ่ง
คนละเกิ่ง คนละเกิ่ง
150
บ่ถูก ต้อง 200 ปี้จ่าย 200 ปี้สาว 2,200
กูบ่เข้าใจ๋
อีเด่น 200 สอง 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 เป๋นหก
มันบ่ใจ้คนละครึ่งแล้วเนี่ย คนละครึ่งมันต้องคนละครึ่ง คนละโขบ อันมึงจะมาเอาของมึงเขาโขบสองคน กูโขบคนเดียวไปได้
บ่ใจ้ นี่หารต๋ามจ๋ำนวนเงินน่ะปี้
ก็หารก็คนละครึ่ง คนละ 50 50 ป่ะ
หารแล้วก็
อ่ะ เดี๋ยว
600 อ่ะ
เอาใหม่อ่ะ ปี้สาวว่าใดอ่ะ เอาใหม่
น้ำมัน 600 คนละครึ่งเต้าใด
เกิ่งของ 600 กับ 300
300
600 ก็คือ 300
300
แล้วมึงจะจ่าย 150 มึงจะฉลาดเกินไปละ
คนละเกิ่งกับปี้
เมื่อมา โอเดส เมื่อมา 300 กูเอามา 300 จบ อันเนี้ยคือโครงการคนละครึ่งแฟร์ที่สุดแล้ว
ก็เฮามากั๋นกี่คน สามคน
ก็มาสามคน มึงไปนับอย่างกู โครงการคนละครึ่ง กูบ่ได้ว่ามากี่คน
ก็น้องก็เข้าโครงการคนละครึ่ง
ตอนนั้นน่ะ แทนที่มึงจะได้จ่าย 600 มึงประหยัดไป 300 มึงจ่ายแค่ 300 แทนที่มึงจะได้จ่าย 600 มึงประหยัดไป 300 มึงจ่ายหื้อกู 300 มึงเขาจะไปปาก กูคิดเรียบร้อยแล้ว จะไปหื้อกูได้ปวดหัว ไป ไป จะไปกับกูก่อ
มึงจะจ่ายเต้าใด
150 นะ
น้องจะจ่าย
อีนี่มันบ่ถูก 200 600 ครึ่งหนึ่งคือเต้าใด
คนละครึ่งหนึ่ง 300
แล้วมึงจ่าย 150 มึงยังมาคิดสมองมึงน่ะ ขาดขาดเกินเกินๆ อีนี่ก็สมอง 70 ว้าย กูรำคาญ ไปเนี่ย แล้วมาว่ากูอู้บ่ฮู้เรื่อง เจ็บหัว ยาพารากูมีตังใดฮะ อุ๊ย ลมบ่ดี